สวัสดีจ้า วันนี้จะทำหมกหม้อหมูสามชั้นเค็มใส่หน่อไม้จ้า เตรียมเครื่องเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็มี ตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูสด หอมแดงในสวนของเรานะคะ แล้วก็หน่อไม้ที่เขาอัดไว้ในกระป๋องในขวดแบบนี้จ้ะ ข้าวเบื่อของเราก็ตำเองบดเองนะคะ เรามาดูในขั้นตอนการทำง่ายๆ เครื่องปรุงต่างๆ เดี๋ยวตามมาทีหลังจ้ะ เราจะรวนหมูสามชั้นเค็มก่อนนะคะ ให้เขาหดตัวแล้วก็รีดน้ำมันออกสักนิดหนึ่งนะคะ มันจะน่าทานกว่าที่เราจะไปหมก แบบว่ายังไม่ไทไม่ได้รวนนะคะ แล้วก็ เปิดหน่อไม้แล้วก็นำไปล้างก่อนนะคะ เราก็จะรวนประมาณนี้นะคะ พอเหลืองๆนิดๆแบบนี้จ้า นี่นะคะ ปิดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำ เครื่องผสมกันจ้ะทีนี้ พริกยาตะไคร้นะคะ ไม่ต้องใส่เกลือนะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูหมูเค็มเขา จะกลมกล่อมอยู่แล้วจ้ะ เดี๋ยวลองดูก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ตามหยาบๆประมาณนี้ จะใส่หอมแทนกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมก็หอม แต่วันนี้เอาแต่หอมพอจ้ะ ตามหยาบๆเหมือนกัน นำล้างโคกจ้ะ แล้วลงหน่อไม้ที่ล้างเสด็จแล้วนะคะ ชูรสจ้า นี่คือปลาร้าที่ทำเองต้มเองนะคะ ดูน้ำ ข้นแบบว่าเนื้อปลานะคะ เป็นปลาซินค่ะ ไม่เค็มนะคะ เขาจะออกหอมๆและมันๆ ปลามันมาก ใบมะกรูดค่ะ แล้วเราก็มาคนก่อนนะ น้ำขลุกขลิกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราใส่ข้าวเบื่อ มันก็จะ เซตตัวจ้ะ จากนี้เราก็นำหมูสามชั้นที่เรารวนเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ เราใส่ข้าวเบื่อนะคะ ข้าวเบื่อคือเราปั่นข้าวสารเหนียวนะคะ ข้าวสารนะคะ เราไม่ได้เอาไปแช่น้ำจ้ะ เราจะเก็บได้นานหลายปีเท่ากับ ข้าวสารปกติเลยจ้ะ อ่ะ เราใส่ไปแบบนี้ก่อนนะ นี่คือแนะนำวิธีการเก็บข้าวเบื่อให้ ได้นานจ้ะ เราปั่นใช้ปั่นเลย ทีนี้ก็ผสมแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการชิมค่ะ แต่ชิมนิดๆได้นะคะ เพราะหมูเริ่มสุกแล้ว เผ็ดนำจ้ะ ปลาร้าก็พอแค่หอมๆไม่เค็มนะคะ พอดีเลยค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ จากนี้เราก็มีดอกหอมปีหกแปดนะคะ ปีนี้นะคะ เรากินหัวเราก็เด็ดใบแช่แข็ง เอาดอกมาแช่แข็งไว้นะ นี่คือการ จัดหน้าตาอาหารด้วยพืชผักที่เราถนอมไว้จ้ะ ก็ดูการแข็งนะ เพราะว่า มันอยู่ในตู้แช่จ้ะ คนสักนิดนึงนะคะ จากนี้ก็ นำฝามาปิด เดี๋ยวเปิดไฟจ้ะ เราจะตั้งไฟเอาไว้ให้เขาระอุ แล้วเราค่อยมาเปิดดูนะจ๊ะ หอมมาก เปิดฝาคนสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวข้าวเบื่อเขาจะติดก้นหม้อนะคะ หมกหม้อ หมกหม้อ โอ้ยหอมค่ะ หม้อใบนี้มันจะเป็นแบบหม้อเทฟลอนนะคะ ก็จะไม่ค่อยติด แต่ถ้ามันแห้งไปจริงๆมันก็ติดอยู่นะคะ หอมมากเลย ปิดไฟเลย เรามาคนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดยอดเลยค่ะทีนี้ อืม หอมมากข้าวคั่วแบบขลุกขลิกนะคะ ติดก้นหม้อนิดๆโอเคเลยจ้ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แช่ข้าวเหนียวเอาไว้แต่ยังไม่ได้นึ่งนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า หมูสามชั้นเค็ม หมกหม้อหน่อไม้ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็อร่อยนะคะ แต่ว่าแม่ครัว ขอดื่มกาแฟก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาทานนะคะ แม่ครัวเพิ่งตื่นจ้ะ ก็จะชิมให้ชมสักนิดนึงนะคะ โอ้โห เอาหมูสามชั้นเลยนะคะ อืม สุดยอดมาก แบบว่า หมูไม่ไม่เหนียวนะจ๊ะ กรอบกรุบกรุบขอให้ท่านที่ไม่ทานหมูนะคะ ดอกหอมสุดๆ อร่อยมากค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะทำ ชอบรสไหนก็ จัดเอา ปลาร้าของเราแบบหอมมันๆมากเลย อืม อืม ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ครัวไทยในสวีเดนด้วยกันจ้ะ แล้วอย่าลืมติดตามในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ